สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสโรชาเขี้ยวแก้วนะคะ อยู่ม.5/10 เลขที่ 40 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนออินโฟกราฟิก หัวข้อเรื่องบ่อเกิดศาสนานะคะ ซึ่งสาเหตุของการเกิดศาสนานั้นมีหลายอย่างหลายประการตามความเชื่อของประชาชน แต่ละกลุ่มและสภาพสิ่งแวดล้อมที่แนวโน้มให้เกิดความเชื่อเช่นนั้น ซึ่งจะพอรวมกล่าวได้ 6 ประการ คือ 1. เกิดจากความไม่รู้ ความไม่รู้เหตุผลถูกต้องตามหลักวิชาการ เมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามปรากฏการณ์ธรรมชาติ คนก็จะคิดว่าเป็นอำนาจของเทพเจ้าบันดาลให้เป็นไป 2. เกิดจากความกลัว เนื่องจากความไม่รู้เหตุผล เมื่อบุคคลได้เห็นปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆ ลม พายุ ฟ้าผ่า ฟ้าร้อง แผ่นดินไหว หรือมีดาวหางปรากฏขึ้น ก็เกิดความกลัว จึงขวนขวายหาที่พึ่งโดยคิดว่าปรากฏการณ์เหล่านั้นมีเทพเจ้าบันดาลให้เกิดขึ้นจริง จึงได้อ้อนวอนบนบานศาลกล่าว ขอให้เทพเจ้าเหล่านั้นโปรดระงับสิ่งนี้ 3. เกิดจากความจงรักภักดี ความภักดีคือความเชื่อในสิ่งนั้นว่ามีอำนาจเหนือคน หรือเชื่อในบุคคลว่ามีความดีที่เชื่อถือได้ เกิดความเสื่อมใสในสิ่งนั้นหรือบุคคลนั้นว่า มีศักดิ์ศรีหรือมีจริยวัตรที่ควรแก่การยกย่อง เมื่อเกิดความเชื่อการเสื่อมใสแล้ว ความเคารพ ความรัก และความนับถือจะเกิดขึ้นตามมา เกิดจากความอยากรู้เหตุผล ความอยากรู้เหตุผลนั้นเป็นความรู้ที่ประกอบด้วยปัญญา ซึ่งจะต้องคิดถึงเหตุผลที่แท้จริงว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นมาจากสิ่งอะไร เช่น เจ้าชายสิทธัตถะได้ทอดพระเนตรเห็นคนแก่ คนเจ็บ และคนตาย ทรงพยายามที่จะแก้ทุกข์ทั้งสามอย่างโดย ทรงดำริว่า ในโลกนี้มีสิ่งที่เป็นคู่คู่ตรงกันเสมอ เช่น มีมืดแล้วก็ต้องมีสว่าง มีร้อนแล้วก็ต้องมีเย็น ฉะนั้น เมื่อมีแก่ก็ต้องมีไม่แก่ได้ มีเจ็บก็ต้องมีไม่เจ็บได้ มีตายก็ต้องมีไม่ตายได้ ความอยากรู้เหตุผลเป็นเหตุให้เกิดศาสนาที่เป็นอเทวนิยม 5. เกิดจากอิทธิพลของคนสำคัญ การเคารพต่อวิญญาณของบรรพบุรุษ เป็นสิ่งที่ได้กระทำกันมาช้านาน ถ้าบุคคลนั้นเป็นบุคคลที่สำคัญต่อชุมชน ก็สามารถเป็นจุดศูนย์รวมน้ำใจของคนส่วนมากไว้ได้อีกประการหนึ่ง 6. เกิดจากลัทธิทางการเมือง ความเชื่อถือทางลัทธิทางการเมืองทำให้คนมีจิตใจเบี่ยงเบนออกไปจากศาสนาประจำชาติของคนได้ เช่น ลัทธิคอมมิวนิสต์ได้กล่าวประณามศาสนาเป็นยาเสพติด เอาเปรียบสังคม เป็นกาฝากสังคม สูบเลือดเอาประโยชน์จากสังคม ผู้ที่เชื่อถือศาสนาเป็นพวกงมงาย ทำให้ประเทศชาติเจริญช้า ลัทธิคอมมิวนิสต์ทำให้คนเสมอกัน คนมีฐานะเสมอเหมือนกันหมด ประเทศที่เริ่มต้นเผยแพร่ลัทธินี้คือ ประเทศรัสเซียและจีน บนผืนแผ่นดินใหญ่ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ